ประโยชน์ของแตงโมในช่วงอากาศร้อน หลายคนคงอยากรู้ครับว่ามันช่วยอะไรคุณได้บ้าง ไปรู้จักกัน สวัสดีครับ แตงโม แตงโม วันนี้เราจะพาทุกคนมาพูดถึงเรื่องแตงโมกันครับ ในช่วงอากาศที่ร้อนจัดแตงโมนั้นถือว่าเป็นผลไม้ที่ได้รับความนิยมยอดฮิตมากครับ และหลายคนอาจจะไม่ทราบนะครับว่าแตงโมมันสามารถช่วยอะไรได้บ้างในช่วงอากาศร้อน เราพาทุกคนไปรู้จักกันดีกว่าครับว่ามันสามารถทำให้คุณรู้สึกดีขึ้นได้อย่างไร หนึ่งครับ แตงโมส่วนประกอบส่วนใหญ่เป็นน้ำถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ เมื่อหากคุณรับประทานหรือกินเป็นประจำจะทำให้คุณร่างกายชุ่มชื่นมากยิ่งขึ้น และป้องกันอาการเหนื่อยล้าได้อีกด้วยครับ สองครับ มีส่วนช่วยป้องกันมะเร็งแสงแดดได้ ถ้าหากใครมีปัญหาเรื่องผิวคล้ำตากแดดบ่อย รับประทานแตงโมบ่อยๆ สามารถช่วยดูแลและลดความเสี่ยงได้นะครับ ลองดูครับ ช่วยได้ สามครับ ลดอาการปวดเมื่อย เมื่อยล้าในร่างกายได้ แตงโมนั้นที่กล่าวอ้างบอกไปเมื่อสักครู่ บอกว่าแตงโมมีน้ำถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ สิ่งนั้นแหละครับ ถือว่าเป็นประโยชน์มาก น้ำกับน้ำตาลสามารถกระตุ้นนำลำเลียงไปยังเซลล์ต่างๆ กล้ามเนื้อต่างๆในร่างกาย ซึ่งสามารถช่วยเพิ่มภูมิคุ้มกันและกระตุ้นการทำงาน ทำให้กล้ามเนื้อคุณแข็งแรงและทำงานได้มากยิ่งขึ้นครับ ประโยชน์ของแตงโมไม่ได้มีเพียงแค่นี้นะครับ มันยังมีประโยชน์อย่างอื่นอีกมากมาย แต่ว่าเอาเท่านี้ก่อนนะครับ เพราะถ้าหากใครตากแดดอากาศร้อนๆ รับรองได้เลยครับว่าผลไม้ยอดฮิตอย่างแรกนั่นก็คือแตงโมแน่นอน แล้วเจอกันใหม่นะครับในบทความต่อไป และวิดีโอคลิปต่อไป สำหรับวิดีโอคลิปนี้ขอบคุณมากครับ และเจอกันครับ